ฮุนไดซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกตั้งคำถามเอาไว้เป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุด ในฤดูกาลนี้จะไหวไหม พอเปิดเกมแรกขึ้นมากับคลายความกังวลด้วยชัยชนะในวันเปิดฤดูกาล คาริมือใหม่ทำผลงานได้ดี และจองจียุนก็รักษาความสม่ำเสมอเอาไว้ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่มาโนชกลับมาคลิปนี้ครับนำเอาเรื่องราวการแข่งขันวอลเลย์บอลเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เป็นการแข่งขันระหว่างฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์พบกับทีมฮุนไดครับ ปรากฏว่าทีมฮุนไดชนะฮึงกุกไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตครับ จะว่าขาดขาดเลยก็ได้ครับ สื่อเกาหลีใต้เขาก็เล่นข่าวทันทีเขาบอกว่าทีมฮุนไดเป็นทีมที่มีผลงานในการฝึกซ้อมนอกฤดูกาลไปที่กังขานั่นก็คือการเล่นวอลเลย์บอลถ้วยที่ผ่านมา ฟอร์มที่ย่ำแย่มีผู้เล่นบาดเจ็บหยางคโยจินก็บาดเจ็บด้วย ผู้เล่นทีมชาติอย่างจองจียุนหยางคโยจินเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ไม่สามารถฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่ก็เช่นเดียวกับตัวคาริ ตัวตบฝั่งตรงข้ามที่ย้ายมาอยู่ร่วมทีมในฐานะผู้เล่นต่างชาติคาริไคเบอร์เกอร์นั่นแหละครับ เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถฝึกซ้อม ไม่สามารถลงเล่นในวอลเลย์บอลถ้วยได้ ก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นว่าคาริจะไหวไหม หลายคนจึงสงสัยว่าพวกเขาจะทำผลงานได้อย่างไรในเมื่อฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้น แม้จะมีความกังวลแต่นัดเปิดสนามฮุนไดก็สามารถทำให้หลายๆท่านคลายความกังวลลงไปได้ ผลงานที่สม่ำเสมอและโดดเด่นของคาริ ซึ่งได้รับความสนใจมากที่สุดทำคะแนนได้ถึง สิบแปด คะแนนในข่าวเขาเล่นอย่างนี้เลยนะ จากเปอร์เซ็นต์การยิงการเล่นถึงการตีถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะยังทำผลงานได้ไม่ค่อยจะโอเคนัก ผิดพลาดถึง เก้า ครั้ง แต่ฝีมือในการรุกของเขาอาศัยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร เอ๊ะคาริสูง สองร้อยหนึ่ง เซนติเมตรนี่ เขาก็มีความสามารถที่น่าประทับใจ แต่ยังมีส่วนสำคัญในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมด้วยการบล็อกถึง สอง ครั้ง เมื่อพิจารณาสภาพร่างกายที่ยังไม่พร้อมเต็มที่แต่ผลงานของเขาก็ถือว่าคะแนนผ่าน คาริได้รับบาดเจ็บด้วยนะท่านผู้ชมครับ บาดเจ็บที่เข่าซ้าย พอนางเทคขึ้นตีพอลงทีนี้ครับ ขาสั่นเลย ตากล้องเนี่ยก็จับมาที่ขาของนาง โอ้ อันตรายพอสมควร ทีนี้มาถึงจองจียุนครับ มาแล้วจองจียุน แมตช์นี้มาเลย ซึ่งไม่สามารถลงเล่นให้กับทีมชาติได้ เนื่องจากว่ากระดูกหัก และความเครียดก็ยังคงเพิ่มมากขึ้นร่างกายก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่เขาเล่นเป็นเอซทำคะแนนได้สูงสุดถึง ยี่สิบสอง คะแนน อัตราความสำเร็จในการโจมตีของจองจียุนอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน่าพอใจ แต่เขาทำผิดพลาดเพียง สาม ครั้งเท่านั้น เขาเล่นได้อย่างคงเส้นคงวาและมีโอกาสทำคะแนนได้อย่างสูงสูงทีเดียว ควอเตอร์แบ็กของเอเชียอย่างเช่นจาสติกก็มีบทบาทที่มั่นคง ในตำแหน่งตัวตีภายนอกแม้ว่าจะยังไม่สามารถแสดงฝีมือการรุกได้ไม่มากนัก แต่อัตราความสำเร็จการรุกก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพในการรับบอลของเขาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ในตัวเจโยหยางฮโยจิน ซึ่งเคยเป็นที่กังวลในอดีต ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเธอทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เธอนำทีมในตำแหน่งเซนเตอร์ทำคะแนนได้ถึง สิบห้า คะแนน รวมทั้งการบล็อกถึง สี่ ครั้ง ด้วยการเล่นที่มั่นคง เช่นเดียวกันกับคิมดาอิน ตัวเซตก็ทำคะแนนได้ถึง เจ็ด คะแนนเช่นกัน ฮุนไดยังไม่ได้รับการพิจารณาจากแฟนๆ ให้เป็นตัวเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้ ส่วนลีดาฮยอนที่ออกจากทีมไป และพวกเขาก็ไม่สามารถดึงผู้เล่นตัวหลักผ่านฟรีเอเจนซี่ได้หมายถึงว่าดึงตัวลีดาฮยอนเอาไว้ได้นั่นแหละนะ ผู้เล่นต่างชาติของพวกเขานี่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ฝีมือได้ก็หมายถึงตัวคาริแคเบอร์เกอร์ และก็รวมทั้งจาสติกด้วย แม้ว่าจะมีความกังวลในหลายๆด้าน แต่พวกเขาก็ยังให้ความหวังในเกมเปิดสนาม และนี่ก็คือเรื่องราวของทางฮุนไดครับ พ่อใหญ่โนดเอามาฝากกับผลงานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมในการแข่งขันเมื่อวานนี้ครับ ทีนี้ออกจากทีมฮุนไดมาดูฝั่งของทีมเฮิงกุกบ้างครับที่พ่ายแพ้ย่อยยับให้กับทางฮุนได สื่อเกาหลีใต้เขาก็เล่นข่าวขึ้นมาเขาบอกว่า ความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับของเฮิงกุกต่อฮุนไดแพ้อย่างราบคาบ เฮิงกุกพิงค์สไปเดอร์คว้าแชมป์ในการป้องกันแชมป์ เอาไว้ได้แต่ถูกมัวหมองทันทีเพราะขาดการจัดระเบียบสมาธิและความมั่นใจตลอดทั้งเกม ผลลัพธ์ก็คือพ่ายไปหนึ่งต่อสามเซต แต่เมื่อดูใกล้ๆจะพบรายละเอียดที่น่าตกใจ ในเซตที่สองพวกเขาพ่ายแพ้อย่างยับเยินด้วยคะแนนขาดลอย ที่แฟนๆก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ แต่ทางเฮิงกุกถึงขั้นวิตกกังวลก่อนการเล่นซะอีก รายชื่อของตัวจริงที่จัดเอาไว้ประกอบไปด้วยความตั้งใจและดำเนินการต่อไป ชนะรวดในแมตช์เปิดสนาม รวมถึงเซตเตอร์ซอแซยอน และก็ผู้เล่นหัวเสาอย่างรีเบคก้าทางซ้ายจองยุนจู ชอยอึนจี คิมอึนจี คิมซูจี และลีดาฮยอน ริเบโรก็คือพักซูยอน อย่างไรก็ตามด้วยการผสมผสานกันแบบนี้ เล่นเซตเดียวก็ไม่น่าเชื่อถือได้ แต่ความสั่นคลอนก็เกิดขึ้นเมื่อทำงานกันเป็นทีม ระหว่างเซตเตอร์กับผู้โจมตีที่ไม่ประสานงานกัน ปัญหาใหญ่ที่สุดนั่นไม่ใช่แค่ซอเซฮยอนเท่านั้น ผู้ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อบอลอย่างเช่นคิมดาซอที่เข้ามาแทนที่ก็ไม่สามารถโยนบอลได้อย่างแม่นยำ ในที่สุดแนวการโจมตีอาศัยเพียงรีเบคก้าและฮุนไดก็จับทางได้ ฮุนไดครองเกมตั้งแต่เริ่มต้น เส้นกึ่งกลางระหว่างคาริกับหยางฮโยจินและคิมเฮจินก็ยังมีชีวิตชีวาอยู่ และเป็นผู้ที่สร้างสรรค์เกมนั่นก็คือคิมดาอินลงเล่นตลอดทั้งเกมกระจายบอลให้กับจองจียุนทำคะแนนได้อย่างเท่าเทียมกับคาริและหยางฮโยจิน เขย่าการบล็อกของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างหมดจดเลยทีเดียว ทางฮึงกุกก็ไม่สามารถตอบสนองใดๆได้เลยกระแสเริ่มชัดเจนขึ้นตั้งแต่เซตแรก ฮึงกุกพยายามที่จะยึดเกาะกับรีเบคก้าอยู่ที่แถวหน้าแต่จองจียุนก็ประสบความสำเร็จในการโจมตีจองจียุนก็คือผู้เล่นหมายเลขสิบสามของฮุนไดนะประสบความสำเร็จในการบล็อกและการเปิดการโจมตีอย่างต่อเนื่อง และขยายช่องว่างคะแนนห่างออกไปอีก ทุกครั้งที่ฮึงกุกพยายามจะไล่ตามมาคาริและก็หยางฮโยจินก็จะผูกมัดด้วยการโจมตีและในที่สุดก็ยอมแพ้ในเซตที่หนึ่งและเซตที่สอง การพังทลายอย่างแท้จริงเริ่มต้นขึ้นสำหรับฮึงกุก ฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากจากความผิดพลาดในการเสิร์ฟและการรับในขณะที่ฮุนไดขึ้นนำห่าง สิบ คะแนนตั้งแต่ช่วงต้นเซตด้วยการเสิร์ฟของคาริและการบล็อกของจองยุนจูและการบล็อกของ จองจียุนและการโจมตีที่รวดเร็วของคิมฮีจินอาเฮียก็ทำได้อย่างดีเลยนะแมตช์นี้นะคิมฮีจินนี่ไหลหลังในเดียงสวยงามแล้วก็บล็อกได้ด้วยครับใครบอกว่าอาเฮียไม่มีประโยชน์อ้าวต่อครับเขาบอกว่าเฮิงกุกนี่ยอมแพ้อย่างสิ้นเชิงแม้กระทั่งการบล็อกการโจมตีอย่างตัวบล็อกที่สุดยอดอย่างลีดาฮยอนก็เอาไม่อยู่ส่งผลให้พ่ายยับไปอย่างขาดลอยนั่นก็คือ สิบสองต่อยี่สิบห้า สิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดสำหรับเฮิงกุกก็คือรีเบคก้าไม่ได้อยู่ด้วยตลอดเธอทำคะแนนได้ถึง ยี่สิบแปด คะแนนในนัดเปิดสนามแต่ในวันนี้เธอทำได้เพียง สิบเจ็ด คะแนนเท่านั้นโดยมีอัตราความสำเร็จในการโจมตีเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เซตที่สองเป็นต้นไปเส้นทางการรุกก็เสียไปเลยเนื่องจากว่าความสูงของคาริและหยางฮโยจินนี่คือปัญหา และมีฉากต่างๆเกิดขึ้นมากมายเห็นได้อย่างชัดเจนในการป้องกันและมันเป็นแมตช์แรกกับอดีตของทีมชาติลีดาฮยอนที่มาจากฮุนไดซะด้วยแต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นเลวร้ายตั้งแต่เซตแรกเราเองก็รู้สึกวิตกกังวลเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น และนี่ก็คือทางด้านเฮิงกุกพิงค์สไปเดอร์ครับมีคอมเมนต์มากมายเกิดขึ้นสำหรับทางทีมเฮิงกุกครับท่านผู้ชม คอมเมนต์แรกนี่เขาบอกว่าลีดาฮยอนขาดพื้นฐานผู้เล่นในประเทศของเราไม่มีใครเชี่ยวชาญพื้นฐานเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมโค้ชญี่ปุ่นถึงได้เลือกชอยอึนจีซึ่งไม่มีความสามารถในการเล่นเลยฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอย่างไรที่ทำหน้าที่นี่เป็นเพียงหลุมพรางเท่านั้นหรือเมื่อปีที่แล้วคุณคิดอย่างไรวันนี้การโจมตีค่อนข้างที่จะอ่อนแอโชคดีที่คิมดาอึนที่เป็นเป้าหมายการโจมตีอยู่ตลอดกลับมาพัฒนาฝีมือขึ้นมาบ้าง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าทำไมนะคิมดาโซไม่กระโดดโยนล่ะ เขามักจะโยนบอลอยู่กับที่ตอนเดินนิ่งๆและความเร็วของลูกบอลมันก็ลดลงมันไม่ work เลยคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าถึงอย่างนั้นฉันก็มองเห็นความหวังและผลงานของปักมินจิในวันนี้เลยปักมินจิผู้เล่นหมายเลขสิบห้าของฮึงกุกนะครับ เธอเป็นตัวรับที่สม่ำเสมอและความมั่นใจในการตีลูกแม้จะบล็อกไปแล้วถึงสองครั้งแต่ก็น่าประทับใจ โดยรวมแล้วการเป็นตัวรับที่เสถียรกว่านั่นคือสิ่งสำคัญ และนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆที่พยโนตนำมาเล่าสู่ฟังครับทั้งฝั่งทีมฮุนไดและก็ทีมฮึงกุกพิงสไปเดอร์ที่แข่งขันกันเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้ทางด้านล่างเลยนะครับขอบคุณมากมาย พบกันใหม่กับพ่อใหญ่โนดในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับพ่อใหญ่โนดจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณช่อง MCTV-Prayfa ขอบคุณคุณปลายฟ้าคุณเจสสิก้าที่ให้ที่สิงสถิตกับพ่อใหญ่มาโนดพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ